มาก้าสื่อชื่อดังแดนกระทิงดุรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลมีลุ้นได้ pedri มิดฟิลด์ดาวรุ่งตัวเทพของบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนไปเสริมทัพในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ชนิดแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียว โดยแหล่งข่าวเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสนใจคว้า pedri มาร่วมงานในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างจริงจังขณะที่ทางบาร์เซโลนาก็เริ่มเปลี่ยนใจเกี่ยวกับอนาคตของดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หลังจากเจ้าตัวนั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งในช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลหลังสุด และเจ้าตัวเหลือสัญญาอีกแค่ สอง ปีกับบาร์เซโลนาด้วย โดยก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาเคยพยายามต่อสัญญา pedri แต่ไม่สามารถตกลงกันได้ทำให้ล่าสุดเตรียมเปลี่ยนใจปล่อยตัวเพื่อหารายได้เข้าสโมสรแทนซึ่งจากเดิมที่เคยประเมินว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์ อาจยอมรับข้อเสนอที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม ล้านปอนด์เลย แม้อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองทีมคู่แข่งพรีเมียร์ลีกจะสนใจ pedri เช่นเดียวกัน แต่ลิเวอร์พูลดูมีแนวโน้มว่าจะจริงจังมากที่สุด เนื่องจากเตรียมปล่อยสองกองกลางทั้งเตียโก อัลคันทาราที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้และไลอันกราเฟนแบร์กที่ยังทำผลงานได้ไม่สม่ำเสมอนับตั้งแต่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิก